สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ สนามศุภชุดกีฬาค่ะ เสื้อตกปลาพูลสปอร์ตนะคะ มารีวิวกับงานผ้าบัฟนั่นเองนะคะ ผ้าบัฟก็คือผ้าที่เอาไว้ ปิดหน้ากันลมกันแดดทั้งเวลาตกปลานะคะ ล่องเรือนั่งเรือตกปลาหรือว่าจะเป็นตอนที่ขับมอไซค์ก็ได้นะคะ ตอนนี้ผ้าบัฟก็นิยมมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เป็นผ้าบัฟมาจากทีมงาน พิฆาตชายฝั่งชายฝั่งพิฆาตนั่นเองนะคะ ที่สั่งงานเสื้อนอกจากเสื้อตกปลาที่มาแล้วนะคะ ก็จะมีงานผ้าบัฟด้วย เดี๋ยวให้ดูเพิ่มเติมนะคะ อันนี้คืองานผ้าบัฟที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ งานจริงนะคะ สวยคมชัดแล้วก็เป็นลายเดียวกับลายเสื้อตกปลาของที่พี่เขาสั่งเลย สีเหลืองที่เห็นคือสีเหลืองเดียวกันทั้งตัวนะคะ ทั้งลายเลยดีกว่าเรียกว่าทั้งลาย ทั้งลายที่เห็นตอนนี้นะคะ คมชัดมากนะคะ ก็จะเป็นลายเดียวกับเสื้อตกปลาที่พี่เขาติดมานะคะ ลายจริงสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะก็คือเรื่องตะเข็บของงานเย็บค่ะ ที่เห็นตอนนี้นะคะ งานตะเข็บก็จะเป็นงานตะเข็บแบบพิเศษเพื่อที่จะให้ลูกค้านะคะ ได้ใส่สบายแล้วก็ ใช้ได้ยาวนานมากขึ้นก็จะเป็นงานตะเข็บแบบคุณภาพนะคะ ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะคะพลิกด้านหลังให้ดู อันนี้คือด้านหลังของงานนะคะ ก็จะมีความละเอียดนะคะ มีความละเอียดแล้วก็งานพิมพ์นะคะ ไม่จำกัดสีเลยสำหรับใครที่อยากได้ผ้าบัฟนะคะ ก็สามารถสั่งได้ค่ะ ขั้นต่ำ 5-10 ผืนขึ้นไปนะคะทำทีมหนึ่งนั่นเองค่ะ ก็สามารถสั่งได้ใส่โลโก้ออกแบบดีไซน์ได้นะคะ ผ้าก็จะยืดหยุ่นยืดหยุ่นนะคะ แล้วก็เอกลักษณ์จริงๆก็คือสามารถออกแบบนะคะ โดยที่เป็นลายโลโก้ทีมของเราเองได้ค่ะ อันนี้คือผ้าปลานะคะ สวยมากนะคะ แล้วก็เราจะแพ็คให้ลูกค้านะคะ1ถุง 1ถุงต่อ1ผ้า1ผืนนะคะ อันนี้ก็ของใครของมันแยกไปเลยค่ะ แล้วก็จะพร้อมจะส่งได้ทั่วประเทศนะคะสำหรับใครที่อยากได้งานผ้าบัฟก็สามารถสั่งมาได้นะคะ ยินดีมากๆเลยสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทีมงานพิฆาตชายฝั่งชายฝั่งพิฆาตนะคะ จำชื่อไม่ได้เดี๋ยวชื่อสลับกันก็ขอบคุณนะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ